สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการสอนนะปั้มไลค์ TikTok นะครับ หรือว่าปั๊มหัวใจนั่นเองนะทำยังไงนะครับ มีกี่ขั้นตอนนะครับ ก็มาดูกันเลยเนาะ อย่างแรกนะครับเข้า Google นะครับ พิมพ์เว็บไซต์ KMM-TH นะครับ เว็บไซต์อยู่อันแรกเลยครับ ให้เข้าไปเลยเนาะ การกรอกชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านนะครับ ถ้าใครยังไม่มีนะครับ กดสมัครสมาชิกตรงนี้นะ ให้กรอกชื่อผู้ใช้งานอีเมลรหัสผ่านนะครับยืนยันรหัสผ่านเนาะแล้วก็ติ๊ก2ช่องนี้ด้วยนะครับ ถ้ากรอกทั้ง4ช่องเสร็จเนาะแล้วก็กดสมัครสมาชิก พอสมัครสมาชิกแล้วนะครับ ก็เข้าเว็บไซต์กันเลย นี่ก็คือเว็บไซต์ KMM นะครับ ก็จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้เนาะก็ขั้นตอนแรกนะครับ ดูตรงหมวดหมู่นะ หมวดหมู่ก็จะมี Facebook YouTube TikTok Instagram นะครับ แล้วก็มีต่างๆมากมายเลยนะ ให้เพื่อนๆเลือกเลยเนาะ อันนี้ก็สามารถเลือกดูกันได้เลยเนาะ นี่ผมก็จะมาตรง TikTok บริการแนะนำนะครับ ตรงนี้ หัวข้อต่อไปนะครับ เป็นการบริการนะครับ ก็จะมี เลือกผู้ติดตาม มีเพิ่มวิว ปั๊มวิวนะครับ คนถูกใจนะครับ ปั๊มถูกใจ แล้วก็แชร์นะครับ แล้วก็มีบันทึก มีคอมเมนต์นะ อันนี้เนาะ ผมก็จะมานี่นะครับ คนถูกใจคลิปวิดีโอนะครับ เร็วและถูกตรงนี้นะครับ ออเดอร์ 5023 ตรงนี้นะ พอเลือกแล้วนะครับ ก็ดูคำอธิบายตรงนี้ด้วยนะครับ ที่ไฮไลท์เอาไว้เลยนะทำการอ่านให้เรียบร้อยเลย พออ่านแล้วนะครับ ก็เจอหัวข้อลิงก์นะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ ไปที่วิดีโอของเรานั่นเองนะครับ ใน TikTok นะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกวิดีโอทั้งสองนะครับ ก็กดไปก่อน1ใจเนาะ กดวิดีโอปุ๊บ Copy ลิงก์ด้านบนนะครับ วางเลย พอวางแล้วนะครับ ก็ดูตรงปริมาณนะครับ ขั้นต่ำอยู่ที่ 10 หัวใจนะครับ สูงสุดนะครับ 100,000 นะ ผมก็ปั๊มง่ายๆนะครับ ปั๊ม สัก 20 แล้วกันนะครับ ไม่เยอะมาก ไม่น้อยมากเนาะก็ค่าบริการนะครับ ขึ้นมาแล้วครับ 0.78 นะครับ ก็เฉลี่ย 1 บาทนะครับ อันนี้ 20 ใจได้ 1 บาทเลยนะ ก็กดสั่งซื้อได้เลย ระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ขึ้นหน้าต่างเขียวๆงี้ เพื่อนๆทำการรอไลค์ขึ้นได้เลยนะครับ มีเพียงไม่กี่ขั้นตอนจริงๆนะครับ ผมไม่ได้พูดเล่นนะอันนี้ก็ดีมากๆเลยนะครับ สั่งง่ายด้วยครับ สะดวกด้วย ก็ระหว่างรอนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปก็ดูประวัติการสั่งซื้อตรงนี้นะ ก็จะมีรหัสออเดอร์นะครับ แล้วก็มีสถานะนะครับ รอการดำเนินการอยู่ แล้วก็ที่เหลืออยู่นะครับ 20 ก็คือปริมาณที่ผมเขียนไปนั่นแหละเนาะแล้วก็บริการนะครับ บริการก็ที่เราเลือกเลย แล้วก็ลิงก์นะครับ ก็จะเป็นหัวข้อลิงก์ TikTok ของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็หัวข้อต่อไปนะครับเป็นการเติมเงิน การเติมเงินนะครับก็จะมี 5 ช่องทางนะครับสแกน QR Code True Money Wallet อั่งเปา Wallet คริปโตนะครับแล้วก็ Perfect Money เนาะเดี๋ยวผมสแกน QR Code ก่อนนะครับก็กรอกจำนวนเงินลงไปนะครับแล้วก็กดเติมเงินได้เลย หน้าต่างสแกนขึ้นมาแล้วนะครับให้ทำการสแกนให้เรียบร้อยเลยนะพอสแกนแล้วนะครับจำนวนเงินของท่านนะครับก็จะเด้งด้านขวามือบนตรงนี้เลยนะ ภายใน 30 วิไม่ก็ 1-2 นาทีเองนะครับก็รวดเร็วกันมากเลยนะครับเว็บไซต์นี้ ก็หัวข้อต่อไปนะครับเป็นการบริการนะครับการบริการก็ให้เพื่อนๆเลือกอ่านดูได้เลยนะครับถ้าถูกใจหัวข้อไหนนะครับก็สามารถติ๊กดาวด้านซ้ายได้เนาะแล้วก็อ่านรายละเอียดด้านขวามือตรงนี้นะ ก็ให้เพื่อนทำการอ่านให้เรียบร้อยเลยถ้าไม่เข้าใจนะครับตรงบริการหรือว่าออเดอร์ของท่านนะครับติดขัดมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะครับก็สามารถติดต่อฝ่ายสนับสนุนตรงนี้นะ จะเป็นติดต่อสอบถามแอดมินโดยตรงนะช่องทาง LINE นะครับก็เป็น LINE @KMM-TH นะครับใส่แอดนำหน้าทุกครั้งนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนนะครับไม่สะดวกทาง LINE นะครับก็จะมีตัวช่วยเหลือตรงนี้นะครับเป็นแอดมินทางเว็บไซต์นะจะทำการตอบเพื่อนๆอยู่เลย ก็ให้เขียนหัวเรื่องไปพิมพ์ข้อความตรงนี้นะครับกดส่งตั๋วได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเติมเงินไม่เข้าขอเร่งความเร็วขอเติมยอดลดนะครับหรือว่าขอยกเลิกออเดอร์นะครับก็สามารถทำรายการณตรงนี้ได้เลย จะ หัวข้อต่อไปนะครับเป็นการแนะนำเพื่อนนะครับการแนะนำเพื่อนนะครับให้ Copy ลิงก์ของคุณนะครับแล้วก็ส่งให้เพื่อนนะอัตราค่าแนะนำนะครับก็จะได้ 5% กันเลยทีเดียวนะต่อยอดที่เพื่อนฝากมาเนาะ ก็ง่ายๆกันเลยนะครับได้ตังค์ด้วย ก็เว็บไซต์ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ผมก็พาทัวร์หมดแล้วเนาะก็อย่าไปดูกันนะครับว่าหัวใจของเราเป็นไงบ้างแล้วนะ ถ้ายังไม่ขึ้นอย่างนี้ครับลอง refresh สักหนึ่งทีก่อนนะ ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็น26ดวงเรียบร้อยแล้วนะครับก็รวดเร็วกันทีเดียวเลยนะครับเพิ่งสั่งซื้อไปเอง ก็เพื่อนๆคนไหนนะครับอยากปั๊มใจหรือว่าปั๊มผู้ติดตามหรือว่า ปั๊มอะไรปั๊มมีหลายบริการนะก็ผมก็บอกเพื่อนๆไม่ถูกเหมือนกันนะให้เพื่อนๆเลือกอ่านกันดูได้เลยเนาะ ก็เข้าเว็บไซต์ KMM-TH นะครับที่ Google นะครับไม่ก็กดลิงก์ด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะง่ายๆเลย ก็สำหรับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็สวัสดีครับ